สวัสดีกันด้วยนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม My Little Pony Pony เมื่อวานเราทำ part 2แล้วเนาะไม่ดึกเนาะ รอมันมาก่อน เราจะตัดต่อนะ อ่ะมาแล้ว แต่มันจะกระตุกนิดนึงจะไม่ตรงกับเสียงนะ คราวที่แล้วภาพเราจะไม่ตรงกับเสียง เราลืมซื้อ Rainbow Dash ไปหรือเปล่า พัฒนาเรากันไปเยอะมากแล้วนะ ซื้อ Rainbow Dash กัน ลืมเลย ดูได้เลเวล30แล้วก็ไปเลเวล30เราก็ลืมซื้อ ยังไม่ได้ซื้อ ไปซื้อแล้วกัน อ่ะ อยากสังเกตไหมคะว่าทำไมทุกตัวใส่ชุดเพราะว่าเรา นี่ใส่ชุดให้มันเราจะเอา Rainbow Dash ไว้ตรงนี้นะ เราจะได้ไม่ต้องเกะกะบ้านน้องชาย อู้ photo finish ลืมไปว่าเรามี photo finish photo finish ลูกโป่งมันจะเร็วขึ้น เร็วขึ้นไปเรื่อยๆสูงถึงขอบฟ้าไม่ใช่อ่ะเราซื้อก่อนดีกว่า นี่ค่ะ Rainbow Dash Rainbow Dash ก็จะเป็นบ้านแบบนี้บ้านแบบคาวบอย สวยนะโอ้เลเวล32แต่แล้วยังไม่ได้แต่งตัวอะไรเราก็รอ Rainbow Dash มันมา ชั่วโมงก่อนนอนหนังสือ ก็เมื่อกี้ฉันเก็บหนังสือไปแล้วนึงแล้วทำไมไม่ร่วงรับภารกิจไปเลยล่ะ นี่ Rainbow Dash มาแล้วโอเคเราไปกดเรลิตี้ หางเห็นหางอะไรไหม แล้วก็กดอย่างนี้ไปมันจะได้รวดเร็ว โอ้ยจะปลดล็อกแล้วนะ เดี๋ยวมาไม่ถึงได้ไง เราเพิ่มก่อน จะได้ไม่ต้องเรื่องมากเยอะ โบมีเท่าไหร่อ่ะดูสิ3ไม่ได้โบเลยอ่ะโบมันหายากมากเลย แต่จริงมันก็หายาก ฮะไม่ได้ยากอะไรหรอก ก็แค่ หา ให้ยากนี่แหละหาไม่ได้ยากอะไรหรอกที่เราต้อง ได้ พอละ มันยังมาไม่ถึงที่ไหนมันมาถึง เดี๋ยวนะ เพิ่งลงมาเองเหรอ Rainbow รีบไปเถอะ ลาล่า เราก็อยากได้นะ ขนเท้า ขนเท้าอุชอุชอุชขวางไปขวางมา แล้วค่อยแนะนำเกมพิกเซลแล้วกันเกมครับ อันนั้น เฮ้ย ลืมรับ เสียงอย่าง <gasps> เสียงอย่างทำไมเราต้อง ไก่มาโรงเรียน สตาร์ไลท์กิมมาได้แล้วข้อมูลฉันอยากได้ข้อมูลตัวนี้ ต้องซื้อตัวนี้ตัวนี้เอาไว้นี่ นี่แหละนะ นั่นแล้วกันนะจ๊ะ เรานั่งเก้าอี้ น่ะมาแล้วทำไมตอนนั้นยังมาไม่ถึงด้วย เอาแบบผู้บังคับชาการนะพี่เราชอบ ก็เลยต้องเอาแบบผมฉันจะนี่ไงอู้เท่ อู้ สิบแดดแต่จริงอะมันเป็นตุ๊ดหรือกระเทยนะมันเป็นกระเทย มันเป็นกระเทยนะแต่ที่เรารู้คือมันกระเทย แต่งตัวตรงไหนเนี่ย อ๋อแต่งตัวตรงนั้นเอง เจาะลูกโป่งคริสตัล เรายังไม่ไปคริสตัลสักครั้งหนึ่งเลย ซื้อแล้วนะแต่ยังไม่ได้ไป เราไม่ต้องเก็บ อะไรมากมาย ไง อู้ได้ครับผู้ชายด้วย เดี๋ยวเราไปสอนวิธีการผสมน้ำยาให้ได้อันใหญ่ อันใหญ่เราจำได้อยู่นะว่ามันเป็นแบบไหนเราจำได้มันเลยทีเดียวขึ้นสมองเลยแหละ นะเราจะแบบ ว่านั้นอะ อะไรรู้ไหม มันเป็นน้ำยาที่ไว้เพิ่มแร่ธาตุดอกฟองดอง ปากตรงนี้ เราต้องกดรับป้าซิโคล่าก่อนนะ พี่เลน เด็กมา ได้ โอ้ไม่รู้ ไม่ใช่ลูกค้า นี่ สิ่งที่เราต้องเตรียมคือหัวหอมเราไม่มีก็ซื้อ นี่ เสียงพี่ละ แล้วมันก็จะได้อันนี้อันใหญ่หรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยอันใหญ่หรือเปล่า อันเล็กดีเยี่ยมดีเยี่ยมอันเล็กอันเล็ก อันเล็กไม่ใช่อันใหญ่ นี่ โอ้ได้อ๋อได้อันใหญ่เรานึกว่าเป็นเล็กถ้าเป็นอันเล็กอะไม่เอา ได้แล้วนะนี่ดีเยี่ยมเลย นี่ เอาไปใช้เลยเอาใช้แล้วมันก็จะเพิ่มแร่ธาตุต่างๆทั้งหมดเราชอบใช้มากเลยแล้วก็เอาไปสู้กับทีเล็กแค่นี้แล้วก็เอาไปสู้กับเจนเจอรินเจนเจอรินเสร็จปุ๊บ ก็ต้องให้ทวยไลนี่ก่อน ได้เยอะเลยทีเดียว โอ้ เป็นบันได 3S มันก็มีแต่คนเป็น 3S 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 เราไปคริสตัลแอมไพร์นะคะ Rarity ตัวสวยมาก เขาบอกไปก่อนคริสตัลแอมไพร์ มันน่าจะให้ปลดล็อกไปที่อื่นเยอะๆนะ มันจะได้แบบซื้อแบ่ง ซื้อไปเลยอ่ะ ก็จะมีแมนฮัตตัน แมนฮัตตัน แล้วก็จะมีแบบซี แบบซี แบบซี ตรงนี้เราจะทำอะไรรู้ไหมตกแต่ง เราไม่ให้โพนี่มาอยู่ในนี้ โพนี่ตัวนี้ก็อยู่ได้ไงไม่เอา ของตกแต่ง ของตกแต่งของคริสตัลแอมไพร์จะสวยหน่อย มันจะไม่ค่อยทุเรศนะ ยังไม่มี โอ้โห ยังไม่มีนะใช่ไหมแต่ฉันจะเอาถนนนะ เอาถนนไม่ได้เลยเหรอเนี่ย ไม่ได้ละ ไปไป เรายังไม่มีลูน่าเลย ลูน่าเรายังไม่ได้ก็เพราะทำไมรู้ไหม เรายังไม่ได้ก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ปรับไม้แมงมุมก็คือลูน่า ใครไม่รู้อย่ามาถามนะ ใครรู้แล้วอย่ามาด่าฉันนะ พี่ได้ลูกค้ามา ช่างไม่อยู่ ช่างไม่อยู่ แม่ไปที่ไหนไม่รู้ แม่เราจะเหมือนนี่มาหลายครั้งแล้วแหละแล้วลูกค้าก็มาเพียบเลย ทำยังไม่มีฉันอีกเหรอ อย่างที่โคตรที่สุด นี่มัน5 วันก็มันกัน เราอยากช่วยกัน นี่ลง มา นี่ โซเชีย ดูนะมันมีใครบ้าง นี่เจ้าหญิงเราอยาก ไป ที่เมืองของเจ้าหญิงแล้วทำไมรู้ไหมเพราะว่ามีอยู่แค่นี้แหละ ตอนนั้นภาคไหนก็ไม่รู้มีทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเรริตี้พิงกี้พายฟัตเตอร์ชายแอปเปิลแจ็คแล้วก็ เรนโบว์แดช นะโอ้สวยอะ ว่าเราจะทำแบบนี้แหละ <laughs> ทำตาม นิสัยเสีย แล้วก็มีที่ว่างเหลือด้วยนะ ก็นึกว่าไม่มีที่ว่างละ แล้วก็จะมีตัวรถไฟด้วยโอ้ดีจังเลย เราจะไม่เรียงวางแบบอื่นนะเราจะเรียงมาแบบนั้นนะ เป็นลอกคนเดิมแล้ว ลอกการ งบ้าน ตรงนี้เราทำเป็นอะไรดี เราซื้อมาแล้วเราขายเนี่ยนะปัญญาอ่อนที่สุด ไปเร็ว ของตกแต่ง นี่ มีไฟอย่างนี้แล้วก็ต้นไม้ เอาต้นไม้แบบนี้เราต้นไม้แบบที่มันเก่าแก่กันไปละ นี่ ควันรื่นลม ต้นเลย โอ้เสียงเพลงโคตรไพเราะเลยมั้งอย่างเงี้ย ต้นแมคคาเดเมีย นี้ใครอยู่ดี ในนี้ใครอยู่ก็ได้ ใครดีเอ่ย แสบไม่เอาบ้านไม่สวย เรานี่หัวเราะอย่างกับเป็นแทบตาย เดี๋ยวนะ มันมีอะไรที่เก็บของ นี่ อ๋อเอาวางไว้ตรงนี้ไม่ได้น่าเสียดายจัง เราเอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ใจดำที่สุด ช่างมัน ขายมัน เกียร์หัวเราะดังไหม เป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ สงสัยจะตลก นี่ต้นไม้ เมคคาลิเนีย เป็นตะเกียงเนาะ นี่ โอ้ยังเข้าอันนี้ไม่ได้อีก เข้าตรงนี้ได้ดีเลย ไปขายมันสิ ขายรถไม่ขาย ขายอันนี้ด้วย ไปต่อเติมใหม่ เอาอันนี้มาด้วย มาแก้ ชุดไม่ดีนะ ต้นแมคคาเดเมียดูปากนะจ๊ะต้นแมคคาเดเมีย ไม่ใช่มั้งต้น คาเนียมั้ง เอาหลุด หลุดก็ต้อง ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะและก็ขอขอบคุณด้วย นะ เพราะว่าแค่นี้แล้วก็จบแค่นี้นะคะคลิปขอจบเพียงเท่านี้ค่ะขอบ